วิธีการเก็บเงินแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ การเก็บเงินและปุ่มจ่ายเงินด่วน เราจะเริ่มจากปุ่มเก็บเงิน เริ่มต้นโดยการขายสินค้าตามปกติ จากนั้นกดปุ่มเก็บเงิน หน้าจอด้านขวาของโปรแกรมจะเปลี่ยนเป็นเข้าสู่หน้าต่างเก็บหน้าต่างเก็บเงิน โดย ระบบจะแสดงจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายเอาไว้ และ default วิธีการเก็บเงินให้เป็นการเก็บเงินด้วยเงินสดเสมอ วิธีการจ่ายเงินแบ่งออกเป็นได้หลายประเภทตามแต่ที่กำหนดเอาไว้ โดยปกติจะ default เป็นเงินสดเสมอ ในในกรณีนี้มีวิธีการจ่ายเงินเป็นบัตรเครดิต เป็นเงินสด เป็นเงินเชื่อ หรือจ่ายผสม การจ่ายด้วยเงินสด ใส่จำนวนเงินที่ได้รับมา โดยกดที่รูปแบงค์หรือกดตัวเลขลงไปเลยก็ได้ กดตกลงหรือกด Enter ระบบจะแสดงเงินทอนที่จะต้องต้องทอนคืนลูกค้า กดตกลงอีกหนึ่งครั้งระบบจะเก็บเงิน โดยจะแสดงหน้าต่างหน้าต่างย่อยเงินทอนค้างเอาไว้จนกว่าจะตอบโอเค จึงจะปิดหน้าต่างนี้และเริ่มทำการขายสินค้าใหม่ได้ วิธีการจ่ายเงินด้วย บัตรเครดิต เริ่มต้นด้วยการขายสินค้าตามปกติ จากนั้นกดปุ่มเก็บเงิน ระบบจะแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่าย เลือกประเภทการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิต ระบบจะแสดงจำนวนเงินที่รับมาพอดีกับเงินที่ต้องจ่าย จะต้องจะต้องใส่หมายเหตุทุกครั้ง จึงจะจ่ายเงินได้ ในที่นี้ควรจะใส่เป็นบัตรชื่อเอ่อชื่อบัตรอย่างและเลขที่บัตร เช่น เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัตร สิบหก หลัก จากนั้นตกลงจ่ายเงิน ระบบจะพิมพ์ใบกำกับภาษี โดยจะระบุประเภทการจ่ายเงินเป็นบัตรเครดิต และจะถูกแบ่งแยกวิธีการจ่ายเงินในรายงานภาษีในรายงานการขายด้วย วิธีวิธีการเก็บเงินโดยจ่ายเงินเชื่อ เริ่มต้นโดยการขายสินค้าตามปกติ
ด้วยการให้ข่าวต่อสื่อมวลชนว่าพนักงานสอบสวนแขวงทุ่งหลวงถูกอิทธิพลและอากาศเปลี่ยน
จากนั้นกดปุ่มเก็บเงิน ระบบจะแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายไว้ที่ต้องจ่ายเอาไว้ จากนั้นเลือกปุ่มเงินเชื่อ ระบบจะแสดงจำนวนเงินที่รับมาเท่ากับจำนวนเงินที่ต้องจ่าย จากนั้นใส่หมายเหตุลงไปในช่องลูกค้า
จำกัดแจ้งความ
เพื่อจะจบการชำระเงิน
แต่ไม่ขอตอบโต้และยืนยันว่าจะดำเนินการกับผู้ที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนอย่างเต็มที่
กดปุ่มตกลงจ่ายเงินเพื่อรับชำระ
นครราชสีมาได้เชิญตัวแทนทั้งสองฝ่ายเข้าพบเพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งในการทำงานที่เกิดขึ้นเพื่อปรับความเข้าใจกันในการทำงาน
ใบเสร็จรับเงินที่ถูกแสดงออกมา
ว่าและมีข้อมูล
จะแสดงรายการสินค้าพร้อมคิดและพร้อมคิดภาษีมูลค่าเพิ่มตามปกติ แต่ขบวนการชำระ
ขณะนี้ผมยังไม่ได้มี
ยังแสดงเป็นชำระศูนย์บาท และคงเหลือการคงเหลือค้างชำระอยู่จำนวนเท่ากับรายการสินค้าทั้งหมด
ที่ป่าได้ระบุว่าการให้อยู่ว่าการเปิดเผยข้อมูลบ่อน
วิธีการเก็บเงินแบบจ่ายผสม สามารถจะเลือกวิธีการจ่ายเงินหลาย ๆ วิธี พร้อมกันในใบเสร็จใบเดียว เริ่มต้นโดยการขายสินค้าตามปกติ
เจ้าหน้าที่ได้พักสักครู่นะครับเรามาดูความคืบหน้าเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มสองสามีภรรยาที่
กดปุ่มเก็บเงิน
ได้แล้ว
ระบบจะแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่าย จากนั้นจะกดปุ่มจ่ายผสม
ไปดูล่าสุดที่นั่น
กดปุ่มเงินสด ใส่จำนวนเงินที่ต้องการชำระ กดปุ่มตกลง จำนวนเงินที่ต้องจ่ายพร้อมวิธีการจ่ายจะแสดงลงในหน้าจอข้างล่าง พร้อมกับแสดงจำนวนคงเหลือที่ยังต้องชำระให้ครบ เลือกวิธีการจ่ายเงินแบบที่สอง ใส่จำนวนเงินที่ต้องการชำระลงไป เนื่องจากบัญชีนี้เป็นการจ่ายด้วยบัตรเครดิต ดังนั้นจะต้องใส่หมายเหตุด้วย บี บี แอล ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัตรเครดิต สิบหก หลัก กดปุ่มตกลง ระบบจะนำรายการ การจ่ายเงินพร้อมวิธีการจ่ายลงมาแสดงในหน้าจอด้านล่าง พร้อมกับแสดงจำนวน คงเหลือที่ยังจึงต้องจ่ายให้ครบต่อไป กดปุ่มเงินเชื่อ ใส่จำนวนเงินที่ต้องการชำระ
รูปแบบใหม่ของการฝากเงินจาก ที เอ วี ซิสเทมาแบรนด์ที่แพทย์ใช้จริง ไม่เทใจ
เนื่องจากการจ่ายครั้งนี้เป็นการจ่ายด้วยเงินเชื่อจำเป็นจะต้องใส่หมายเหตุลงในช่องลูกค้าด้วย
แบรนด์จากเทคโนโลยีญี่ปุ่น ลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวในโลก
กดปุ่มตกลง เมื่อจ่ายเงินจนครบแล้ว ระบบจะแสดงจำนวนเงินคงเหลือที่ต้องจ่ายเป็นศูนย์ พร้อมกับ แสดงช่องทางการจ่ายเงินให้เป็นสีเทา ตอบตกลงเพื่อ จบการจ่ายเงิน ใบเสร็จรับเงินที่แสดงออกมา จะระบุวิธีการจ่ายเงินทุกช่องทางที่ได้ที่ได้ได้ทำการจ่ายชำระเอาไว้